มาถึงในส่วนของสีขั้นที่สามกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เราเพิ่มตัวสีส้มเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการผสมสีกัน จะเป็นสีส้มกับสีเหลืองนะคะ เราก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นเราก็ระบายสีส้มไปก่อนนะคะ
Uh-oh.
หลังจากนั้นเราก็เอาสีเหลืองนะคะ เข้ามาระบาย สิ่งที่ได้สังเกตไหมคะ มันก็จะเกิดเป็นสีส้มเหลืองนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะผสมระหว่างสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะ ก็เตรียมสีส้มแล้วก็สีแดงมาได้เลย ทีนี้เราก็เริ่มระบายที่สีส้มกันก่อน สีส้มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะระบายสีแดงทับไปเลย สีที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้วเห็นไหม การผสมสีนะคะ ก็อยู่ที่ความเข้มของสีด้วยนะคะ อ่า ถ้าอยากให้สีส้มอีกนิดนึง แล้วก็ฝนระบายสีส้มเพิ่มเติมมาได้เลย เราก็จะได้อีกสีหนึ่งแล้วนะคะ เป็นสีส้มแดงแบบนี้
Uh-oh.
ง่ายไหมคะ อ่า มาที่สีถัดไปกันบ้างนะคะ เราจะผสมระหว่างสีม่วงแล้วก็สีแดง ก็ให้น้องๆนะคะ เตรียมสีม่วงแล้วก็สีแดงมาระบายได้เลย ก็เริ่มต้นเราจะระบายสีม่วงก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ต่อด้วยสีแดงเลย พอผสมกันแล้วนะคะ มันก็จะเกิดสีม่วงแดงขึ้นมานั่นเอง ถ้าอยากให้สีม่วงเยอะขึ้นเราก็เพิ่มเติมสีม่วงเข้าไปได้เลยนะคะ ระบายทับๆผสมกันแบบนี้ สีม่วงแดง ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการผสมระหว่างสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ใช้สีม่วงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินในการผสมกัน มาเริ่มที่ระบายสีม่วงก่อนเลย ต่อไปนะคะ ก็จะระบายสีน้ำเงินผสมลงไป
Uh-oh.
อ่า เติมสีม่วงลงไปนิดนึง อ่า เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสีม่วงน้ำเงินแล้ว เกิดจากการผสมระหว่างสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะทำการผสมระหว่างสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็ให้เราเตรียมสีเขียวเข้ามา
Uh-oh.
อ่า เราจะใช้สองสีนะคะ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน เริ่มต้นเราก็ระบายสีเขียวก่อนเลย ต่อไปก็ระบายสีน้ำเงินทับนะคะ อ่า เราอาจจะเติมสีเขียวเข้าไปนิดนึง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสีน้ำเงินเขียวแล้ว ที่เกิดจากการผสมระหว่างสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเอง ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายแล้ว
Uh-oh.
ก็ให้เราเตรียมสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มระบายเลย จะเป็นสีเขียวก่อนก็ได้ แล้วก็ระบายผสมสีเหลืองเข้าไปได้เลย เติมสีเขียวเข้าไปอีกนิดนึง เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองนั่นเอง ที่เกิดจากการผสมระหว่างสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเอง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้วงจร สิบสอง สีครบถ้วนแบบนี้แล้ว น้องๆไปฝึกเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ